ตรวจไปแล้ว นี่ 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 ตัวนึงนี่ นี่
คุบ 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 นี่ นี่นี่นี่
สองตัวบ่มีแนวตักเคย นี่ปลา ปลาดุกบักหลายๆ หนึ่งปลาดุกนะ
ปลาดุกพี่น้อง ปุ้ย
โอ้ย มึงแน่นี่
เอาหน่อยแม่
เอาไหนมันสิคุบปลาดุก
ตบกกหูมันโลด
นี่
โอ้ย ปลา
มันบ่มีสวิงตัก มึงแน่นี่ปลานี่นั่น นี่ คันมีสวิงยังว่าชวดนะกระต้องก็บ่ได้เอาลงมา
เนาะ
สวิงแน่นนะฮะขอ
สิลงไปยามโต่งพี่น้อง สิลงไปยามลี กราบสวัสดียามเย็นเด้อจ้า อีกรอบ
มันออก นี่ นี่ มันอยู่ในนี่เลย นี่ นี่ ไผสิไปกล้าคุมปลาดุกมึงแน่นั่นน่ะ บ่อยๆ ไปเลยนั่น
นี่ ปลาคอ ปลาคอ กูจะคุบปลาคอ เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว มา กูสิคุบปลาคอ
ไวๆ สิ ได้อยู่
ได้ ได้
ได้เฉยจ้า ปลาบักหลายตัวพี่น้อง
บอกกันว่าปลาคอปลากาคุบปลาดุกบักหลายๆ มันแตก
ปลาดุกมันรอหลาย ปลาดุกกำลังพอปิ้ง พอปิ้งหลาย
มันออกมาเล่นน้ำ น้ำท่วมมันนี่
ลงไปยามรอบค่ำรอบเดิกพี่น้องเอ้ย จะลงไปยามโต่งอีกรอบจ้า สองพี่น้องจะลงไปยามโต่งอีกรอบนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชม ไปยามโต่งหลังจากที่ขึ้นมาตอน 5 โมงกว่าเนาะ สิลงไปยามรอบทุ่มหนึ่ง เพราะว่าต้องพาไปลงไปยาม อุ้ย ปลาดุกหันบักหลาย หาหกโตทั่วๆ อยู่ มันบ่มีกระต้องตัก มันออกมาเล่นเพราะว่าน้ำมันท่วมนั่นน่ะ
ตอนเมื่อค่ำนั้นมันขึ้นมาหลาย ตอนฝนตกนะพี่น้อง ตอนฝนตกแล้วก็ ฝนตกแล้วก็น้ำไหล น้ำมันหยุดไหลแล้วพี่น้อง
ฝนเซาตกแล้วน้ำมันลงเลย นี่ปลานี่ ปลาเข็งเห็นปะ
เออ เดี๋ยวปลาเข็งเนาะ เห็นบ่เนาะ มันสิซึ้งอยู่ดอกปลาเข็ง
นี่
ได้
ได้นะจ๊ะนี่
ตัวนะคะ
นี่ปลาเข็งนะ หากินง่าย
ปีนี้รับรองว่าปลาหลายแน่นอนเพื่อนเอ้ย
ยังมาดู นี่นะฮะนะ ต้องเอาสวิงมาสวดเอา
อ๋อ มึงไปก่อน มึงเอาโคมเอา ไปใส่ บรรยากาศพี่น้องก็สิยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอีดาดอีดาดจ้ะ
มันยังมืดฝนอยู่เด้ บางทีฝนอาจจะตกรอบดึก
พายุมันเบิดมื้อใดก่อน
มื้อสองมื้อ
อีกวันสองวัน
จักแล้วมื้ออื่นอาจสิแบบมันเริ่มซาไปจัก มื้อนี้ถือว่าแฮง
มื้อนี้ถือว่าแฮงพี่น้องตั้งแต่เช้าพุ้น คันบ่ลบลงไปยาม คันเว้นเวลาดนแล้วก็ย้านพี่น้อง ย้านเขามาลักยาม เขาเจ้ามายามเนี่ย เขาเจ้ามาลักยาม
แต่ปลามันก็ยังลงอยู่ เพราะว่า
เนาะ ยามกลางคืนเนาะ
ยามกลางคืน
ปลา ปลาดุก ปลาค่อ
มื้อเช้านี่ปลาดุกมันสิลง
ปลาดุก ปลาค่อ ปลาช่อน
ปลาดุกมันมักลงกลางคืน แต่กลางเว็นนี่บ่ค่อยลง
เดี๋ยวเขาบอกออย พ่อน้องทามลงมาพี่น้อง กินข้าวแล้ว
เนาะ
ช่วงเวลานี้กำลังอ่อนอัวกินข้าวอยู่ สิมาเผาเนาะ นี่แค่เริ่มต้นเด้พี่น้องเอ้ย แค่เริ่มต้น ปลากำลังเริ่ม
แท้จริงนะปลายังบ่ทันฮอดฤดูลงอีก
แม่น พุ่น เขาถือพาพุ่น เขาถือพา เขาใส่แหวน เขาออก
อุ้ย แต่ปลานี่เห็นนี่นะ ปลาเข็งนี่ นี่ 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 เห็นอยู่นี่ นี่ นี่ ดำๆ
นี่ เห็นอยู่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่
ปลาเข็ง
อูดูอยู่นี่ นี่
นี่สิคุบ
นี่แน่ ได้อีกตัวนะคะ
ได้นะจ๊ะ ได้พี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยว นี่ ปลาเข็งนี่ นี่
ใหม่ๆ สดๆ หลายคนก็ โอ้ย อยากเด้อำลาเอ้ย ปิ้งปลาเข็งเนาะ ปิ้งปลาเข็งตำถั่วหรือตำแตง กินกับส้มตำพี่น้อง แต่ปูน่ะหลายพี่น้อง ปูนาน่ะหลายหลาย คันแม่นอยู่ใกล้เมืองยังพอว่าเนาะ ดองส่งตามร้านค้านะพี่น้อง ร้านส้มตำ แต่ทางลาวเขาบ่ค่อยนิยมดอกพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งเขาบ่นิยมใส่ปู
อยู่ลาว แต่อย่างอยู่ไทย อย่างเช่นน้องเขาก็ได้จนได้เลี้ยงปูนานะพี่น้องเนาะ จนได้เลี้ยงส่งเลี้ยงดองขายไว้ขาย
มันเสียดายบ่ได้ถืออันสวิงมาตัก
เนาะ นั่นน่ะ สุดเสียดสุดเสียดอยู่
ห้าหกโตแล้วมีแต่ปลาดุก ไอ้สิกล้างม ปลาบืน
เดี๋ยวนางก็ยามโต้งแล้วก็สิยามเบ็ดต่ออีกพี่น้องเอ้ย เราเที่ยงมาก็สิยามเบ็ด เพราะว่านางใส่เบ็ด เบ็ดปลาดุก
หลอนไปแล้ว มันหลอนไว้ยังบ่ได้หลอน
หลายคนก็อิจฉานะคะ ที่ได้สัมผัสแบบนี้ ได้อยู่ทุ่งนาแบบนี้นะพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้นะ บนอัว โปร่งโล่งใส ตื่นมา ตื่นมาก็เห็นทุ่งไร่ทุ่งนา ธรรมชาติจ้า อย่างเช่นในเมืองเนาะ ตื่นลงมา เลี้ยวลงมาคือรถรางวุ่นวันวุ่นวัน
ปลามันลง กลับมาหาแทงปลากลางคืนนี่ มันขึ้นมาจะโลจะเลแค่นี้นะ ปลามัน
แทงปลานะพี่น้อง แทงปลาต้องน้องทำเด้อพี่น้อง ตาดี จับ
แต่ว่าปลาค่อปีนี้บ่ค่อยอันนั่นเด้ มันปลาซิว
แต่ว่าลูกปลาค่อ โอ้ย ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ เห็นบ่
โอ้ยพี่น้อง
เห็นบ่ ปลาดุก พี่น้อง นี่ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกตัวใหญ่ มาแทงก็ได้เลยนี่ ปลาธรรมชาติ
น้ำเริ่มห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มห้วยลงแล้ว มื้อเว็นน้ำเทิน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  อิหยัง
ไม่ใช่เลย
คันมันได้เข้าหญ้าแล้วบ่เห็นได้ มันไว
จักมันหมดหญ้า
มันสแลบบ่เห็น
จะใส่ปลาเค็งมัน มันในปลาซิวเต็มเลย
ถึงแล้วจ้า
เสียงน้ำ
เสียงน้ำบึ้มๆ ค่ะ
ยังไหลลง
เสียงน้ำบึ้มๆ น้ำเริ่มค่อยลงหน่อยละ มาดูสิ
อุ้ยปลาดุกนั่นน่ะปลาดุก
ปลาดุกขึ้นมาพูดพี่น้อง
เห็นบ่ปลาดุก
ข้าง สวยแล้ว นี่แหละพี่น้องซาสุนมามันก็สิลงป่าใหญ่เนาะก็สิลงมันช่วงดึกกลางคืน
ปลาดุกมันลงกลางคืนพูด
ไปสิได้ยามสองคนนี่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยมีแต่ปลาคอมันละ เนี่ย นี่แถวนี้ปลาคอ
ปลาคอน้อยหลายหลายพี่น้องปลาลูกคอก
เดี๋ยวปลาซิวก็ลงแล้วครับเนี่ย
มันลงมา อันนี้ปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับเด้นะเริ่มสโลซีรีส์แล้ว
นี่นะนี่ปลาคอนี่นะนี่นะอุ้ยปลาโลดหลาย
นี่
นั่นนะ
ปีนี้ปลารดอะไรรอได้
มึงแน่พูดอ่ะอยู่ในแจนะ
พูดเนาะ เดี๋ยวสิลงจัดการกันพี่น้องต้องใส่ ต้องสองคนไม้สอดแล้วก็ย่อไปย่อไป
ไปตักลงมาในป่าปลาดุกอยู่เทิงพุ่น ระวังมันดีด เออมันอยู่ในแก่นะ เห็นปะ
เรียบร้อยเว้ย
โอ้ยปลา
ก็
เรียกปลาใหญ่เนี่ยปลาคอปลาดุก นิ้วเขาลงเด้อ เพราะว่าขาเดียวตามมาละ ถ้าเราเสือกอะไรก็เนอะ แตกวาดวาด
มาดูกันพี่น้องจ๋ามาดูกันนะคะ
อุ้ยปลาคอลงลายอ่ะ หนอมาละ แตกตัว กลางเว้นบ่ได้หลายปกติเลยพวกแก เบิ่งดู
ปี๊บ
พุ่น ปลาข้อลายเจ้าปลาข้อนี่ตัวน้อยเด้อ ว้าว
มาดูกันพี่น้องว้าว
เบิ่งได้อยู่เทิงนะ
ยิ้ว ไล่ตาม
ปลาโลดก็มีตัว แต่ว่าปลาโลดมีตัวใหญ่
ปลาโลดมันมีตัวใหญ่ๆ ปี๊บ โอ้ย สวย หลายคนก็จะอัด โอ้โห
เอาปลาค่อไปลงรอบเดิกเนาะ ปลาเข็งบ่ได้ลงเด้ แต่ว่าปลาเข็งมันลงกลางเว็น
ปลาใหญ่จะลงช่วงกลางคืนเจ้า
ปลาเข็งบ่ค่อยหลายเด้ ปลาโลดจะหลาย
มา กูสิโยนไปทางนั้น มึงตักทางนั้น ปลาที่มึงน่ะ ให้มันไหลไปทางนั้น เออ ยู พี่น้องจ๋า สวด ปลาซิวบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย กลางเว็นนะคะ ถ้าเป็นปลาซิวก็จะเป็นกลางวัน
กลางเว็นน่ะปลาซิวปลาเข็งเนาะ กลางคืนน่ะปลาค่อเบิ่งแน่ ท่านผู้ชมนี่เนาะ ปลาโลดก็มีตัวใหญ่ ปลาดุกก็ลง ปลาดุกมันมักลงกลางคืน
ปลาดุกปลาช่อน กลางเว็นถ้าส่วนมากก็เป็นปลาเข็งปลาซิว
ปลาดุกน่ะกำลังลง ปลาซิวน่ะกลางคืนมันบ่ลง อุ้ย
ปลาแอนได้บ่ปลาแอน
ของเราเนี่ยก็ลงดีได้ ก็ได้เป็นครั้งแล้ว
ฮะ เอาขึ้นวางเว็นนี่กับพี่น้องเอ้ย วางค่ำนี่ก็
ให้ดูท่านผู้ชม
หลายพูด
แต่บ่มีปลาซิวเลยเด้ เบิ่งแน่
ปี๊ด สะอ่อนบ่พี่น้อง ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆนะจ้า
ปลาโลดนี่ก็
เนาะ เบิ่งแน่ ปลาเข็งนี่นะ
เขาบ่ได้สะอ่อนหยังปลาโลด
แม่นแซ่บ
ตัวซ้ำ
มันกำลังมัน เบิ่งดู พี่น้อง กำลังมัน
ปลาโลดนะจ๊ะ ปลาโลดตัวใหญ่ๆนี่หลายตัวอยู่ เนี่ย โอ้ย ปลาโลดเนี่ยสี่ห้าตัวพุ้นได้เนี่ย มีตัวใหญ่นี่ ดูปลาโลดเนี่ย
อยากบ่พี่ก้า
นี่ปลาโลดสดๆนะจ๊ะ มีคนมาถามซื้ออยู่ แต่ไม่ได้ขายนะจ๊ะ แบ่งกันหมดแล้ว
นี่แบ่งกันก็บ่ได้หลายเนาะ คนเราบ่ได้หลายปานใดดอกพอได้กิน
หลายครอบครัว หกเจ็ด ปลาดุกนี่มันมาลงกลางคืนนี่เห็นบ่ ปลาโลดเบิ่งแน่นี่ ปลาโลดสี่ห้า อุ้ย หกเจ็ดโตพุ้นปลาโลดเนี่ย นี่นะ ปลาโลด ปลาดุกก็ได้หลายโตอยู่ กลางคืนมีแต่ปลา ปลาค่อเนี่ยมันโตน้อยเนาะ ปลาค่อบ่โตใหญ่ หลายคนว่าตัดหัวแล้วทำแดดเดียว
อยากบ่น้องนก น้องนก น้องเอ หลายๆคนก็คือสิว่า อุ้ย อยากกินปิ้งปลาเข็ง
ปลาเข็งน่ะตัวใหญ่มาก
อันนี้คือปลาขาว
ปลาเข็งนะเบิ่งแน่ เนาะ มีแต่อีแม่ ปลาเข็งน่ะตัวใหญ่เนาะ
อันนี้คือปลาขาว
ปลาขาวมน
ปลาขาวมน
เบิดใหญ่ส่ำนี้
คุณแม่คุณมาคำ เพิ่นหมก เพิ่นหยังนี่แหละ ประมาณเนี้ย
ปลาเข็งน่ะตัวใหญ่ปีนี้ แต่ว่าปลาค่อตัวน้อยเนาะ ปลาดุกก็ตัวใหญ่มึงนะ สะอ่อนบ่ ปลาเข็ง
ยังย่างอยู่เลยพี่น้อง หมก
หมกเต็มปลา อูปลา
เออ อันนี้เอาขึ้นให้คุณแม่หมกปลา
โอ้ย เดี๋ยวบ่ต้องเลือกดอก เอามาเลือก
ขึ้นมึงนะ ยามแรกเลยพี่น้อง ขึ้นก็สิได้ลงมาใหม่เด้นี่นะ
รอบนี้ปลาค่อหลายนะจ๊ะ
แม่น รอบนี้ปลาค่อหลาย กับสีลวงสีเช้าๆเนาะ ขอนแจ้งพี่น้อง ปลามันลงอีกนะ อีกรอบ ช่วงยามเย็นแล้วก็ตอนเช้า
ตอนเช้ามันปลาดุก
เดี๋ยวสิกินเผื่อเด้อจ้า ผู้ใดเลือกกิน ผู้ใดจังสิได้ขายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นวันอาทิตย์นี่นะ เฮาบ่เอาไปใส่ถุงไปขาย
ไม่ เดี๋ยวเอาไว้
ให้มันเหลือแบ่งกันซะก่อนพี่น้องเอ้ย ให้มันอิ่มเบิดสุขุสุคนก่อนจังว่าขายนะคะ
สะออนปลารดมีแต่ตัว
เนาะ ปลารดนี่นะ
มีแต่ตัวใหญ่เด้
มีปีนี้แหละลงละปลารดหลาย
ปลารดหลายปีนี้เนี่ย บ่แน่นปลารด
เขาบอกไว้ทำพันธุ์บ่
โอ้ย มันมีพันธุ์มันอยู่แล้ว ธรรมชาติแต่ละปีมันก็มี
พี่น้องอยากเอาไว้ทำพันธุ์มันนะ โยนเข้าไปในหนองเนี่ยมันก็บ่อยู่ดอกเนาะ ช่วงเวลามันลง
ปลารดนั่น
มื้อนี้นี่พี่น้องเอ้ย
ห้าหกโต
ปลารด
เดี๋ยวตัวใหญ่แฮงเนาะ มีแต่ปลาค่ออย่างเดียวที่มันตัวน้อย
โอเค โอเค จุอา จุอา ปลาซิวฮอดบ่มี แตกต่างเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้พอ 10 โต
แตกต่าง บาดนี้กุ้งได้ บาดนี้กุ้งได้นี่ ยามเช้านี่ทะแนมเบิ่งโลด สิก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย
กลางเว็นน่ะลงแต่ปลาซิว กลางคืนน่ะปลาค่อปลาดุก ปลาเข็งก็บ่ค่อยหลายเนาะ คันมื้ออื่นฝนตกก็สิได้พากันมาเผาอีกตรงนี้อีก
แม่น พี่น้อง นางก็สิ
เดี๋ยวรอลุ้นว่าฝนตกบ่
ส่วนนางก็สิได้ไปอันนี้ต่อ ถ้าเบิ่งตาแอนก่อน ถ้าเบิ่งปลาตาแอนกำลังมา สิได้ไปยามลี่ต่อ ยามเบ็ดต่อพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ด โอ้ย เพิ่นน่ะไปหาเอามีดไปฟัน ไปฟันปลา
ปลาจะรู้จะโลยเดี๋ยวฝนตกแล้วมันอยากลง
ได้บ่มีดฟันปลาน่ะ
สวิงนะเข้าขึ้น
ย่างลงมาน่ะ ปลาน่ะแถวทางน่ะหลายหลาย
ได้อีกแล้ว ได้แต่ในโต่งเพิ่นบ่ได้
เอา
ในโต่งเพิ่นบ่ได้ ได้ในไส
ลงมาในทางนะ มันเป็นอ่างอยู่นั่น ปลาดุกหาหกโต
ตามทางบ่
โดย
เออ
นี่ข่อยซับเอาตามทางนี่ ในโต่งบ่ได้
เออ เพิ่นพันน่ะตามทางพี่น้อง กระเซ็นเลือด <laughs> เออ ของลาวมันมีแต่ปลาดุกแท้ซะ
ข่อยลงมาเห็นปลาดุกห้าหกโตในทาง
บัดของเจ้ามันคือมีแต่ปลาดุกเนาะ
เบิดมื้อแล้วของเราปลาดุกหลาย
แต่ในโต่งนี่บ่ทันลง ปลาในหน้าโต่งหลายนะ
มันน้ำมันยังเต็มเนาะ
มันเป็นหยังคือบ่ลงวะ
น้ำมันอันนั้น
โอ้
อันนี้รอบเมื่อกี้เลย
บาทเดียว
แม่น
บ่ได้มีปลาซิว
ปลาหลายในหน้านี่ แต่มันคือบ่ลงของเขา
ข้างหน้าของเจ้านี่นั่นให้นะเฮือนี่โพดเนาะ
แม่น
ผัวเพียผู้เพียอยู่
แต่บ่ลง
มันทันได้ลง
เพราะว่ามันมีน้ำ
เฮ้ย มันสิบืนมาจักแหละ
มันยังอันนั้น
บืน
ตัวบืนก็บืน
มันสิลงอยู่บ่วะ สิเมือพักแล้วบาทแจ้งบ่แล้วบาทบ่ลงดอก ยังนำทางเลยนี่
ในทางเขาก็เห็นห้าหกตัวปลาดุกนะ แต่ว่าบ่ได้ถือ ยังไปซับไปตักเอา
ตัวใหญ่ ไป กลับแล้วบัดนี้ มื้ออื่นหมดแล้ว
ไป เฮาก็ขึ้น จะลงมาใหม่อีกแล้วบัดนี้
สิได้ลงมาอีกรอบ บัดนี้รอบนี้พ่อทองคำแล้วก็เด็กๆ สิลงมาเฝ้า
แม่นพี่น้อง
สิมานอนเฝ้าอยู่นี่เนาะ
มาเล่นซุมแซอยู่นี่
ว่าจ้ะ เบิ่งแน่ ยามแต่ละรอบมันหลายอยู่นี่ เดี๋ยวคันปลาไว้เขาเจ้าสิ
ไป หิ้วขึ้น
สวิงเขาเจ้าก็เอาขึ้น
กระต้องอ่ะดิ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลี่อยู่หม่องนี่แหละ สามที่ท่งก็มีหม่องเดียวกันนี่แหละ ที่เลี้ยงชีวิตชาวนานะคะ ขึ้นไปนั่งสิลงมาใหม่พี่น้อง ไว้เนี่ยขึ้นไปแป๊บเดียว อันนี้ขังไว้ย่านปลามันบืนพี่น้อง น้ำมันไหลออกนะ น้ำมันไหลออกก็เลยขังไว้
มื้อเช้านี่ปลาดุกเด้อสิหลาย ปลา โอ้ย นี่เดี๋ยวเอามาล้าน
เอาแม่ แม่ แม่
นี่เห็นบ่ปลายังปลาเค็ง ปลาเค็ง
ปลาแม่นบ่ โอ้ย นี่ นี่ เจอมือเอี่ยมมาลาจ้า อยู่จ้า ตัวบักใหญ่หนึ่งได้ผู้
ปลาเค็งนี่ตัวบักใหญ่ ปลามันยังลงอยู่ ปลาดุกมันเป็นหมู่อยู่ น้ำไหลแบบนี้ปลาดุกมันอันนั้น เดินบ่หลอกกันนะ
โอ้ย บักอันนี้ ปลาหลุด นี่ โอ้ย โอ้ย นี่
มันออกจากทางหรือมันอยู่ใน
มันอยู่ในนี่ นี่ ปล่อยมันไปซะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซะ บรรยากาศพี่น้อง ถ้าบ่มืดพ้นนี่ มันอันนี้เด้อพี่น้อง เดือนแจ้งเลยนะ มันฮะ อีเกิ่ง
ปลามันยังลงอยู่ ปลาเข็งอีกแล้วนี่
หม่องเก่าได้นี่ หม่อง ปลาค่อ
ปลาเข็ง
ปลาค่อ เอาเบิ่งเขาบ่เชื่อ เถียงกันเรื่องปลาค่อ ปลาค่อปลาเข็งพี่น้อง เบิ่งว่าปลาอีหยัง
โอ้ย ปลาค่ออีหลี
นี่
นี่
ปลาค่อน้อยนี่
ปลาค่อมีแต่ตัวน้อยจริง บ่ค่อยมีตัวใหญ่
ปลาลูกคอกว่างเว้นเฮาน่ะสิปล่อยมัน มันน้อย หลายอีหลีหรอ เฮาน่ะสิตักออกใส่หนองไว้
ปล่อยไปปล่อยในสระบัวนะ เขาสิพากันไปปล่อย
ตอนลงมาแถวนี้พี่น้อง แตกบึมๆ มันคนผ่านคนหมายมันเลย
เดินป่ามาแล้วนี่
เฮ็ดจั่งใดเอา
ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง
โดด โดด
อุ้ย สองตัว สามตัว
<laughs>
มันคือว่ามีเนี่ยตักกันนี่ นี่ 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 อุ้ย ปลาค่อก็มี
ปลาดุก ย่านปลาดุกนะ
ปลาเข็งมีสองตัว
เอาแม่นำปลาค่อ ปลาเข็งนี่
ปลาเข็ง
นี่นะ เอา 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 โอ้ย
ได้ตัวหนึ่ง
ได้แล้ว ตัวใหญ่เด้พี่น้อง
ตัวใหญ่
พอดีปิ้ง พอดีปิ้ง
ไม่ใช่ได้ตัวหนึ่ง
บ่แม่นปลานางวันออกมาเบิดบ่พี่น้องเอ้ย
มันไหลไปคืนพี้แล้ว มันอยู่พี้
ฮั้วนางวันนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นขังแยงไว้กะ เป็นตามันปีนออกไปเบิด บ่ได้ถมสนมันหั่นนะ นี่ เพิ่นบ่ได้ถมพื้นมัน
ตัวบักใหญ่
หลายคนก็ว่าสะออนเด้ อำมาลาเอ้ย สะออนบ้านเธอจังเลย
แค่งมนี่
อุดมสมบูรณ์
ท่านผู้ชม
อุดมสมบูรณ์
นี่ตัวบักใหญ่
ในนามีข้าว ในน้ำก็มีปลา ไปขึ้นแล้วจะสิลงมาใหม่พี่น้องเอ้ย นางสิลงมายามเบ็ด ถ่าเด็กน้อย คันสินั่งถ่าผู้เดียวก็ย้านนะจ๊ะ อ่ะ พี่น้องจ๋า มาลาพาจากกันเด้อจ้า เกินขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณอ้ายเด้อจ้าเด้อ ยังงมผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ได้
ได้บ่ ปลาค่อ ปลาช่อน สำหรับนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า สวัสดีทุกท่าน